ไปครับ เอฟ ซี วันนี้เรามาดูกิจกรรมสวนป้าแอ๊ดนะครับ นะก่อนจะไปกิจกรรมเราพบกับโฆษณาก่อนนะครับ ตอนนี้เสี่ยหวานเรากำลัง <laughs> ช่วย สลับยางให้ก่อนนะครับ นะ โดน เข้าไปยาวศอกกว่านะครับล้อเรา แบนทันที นะฮะพวกดัก จัดการเราเรียบร้อยแล้วสิยางแบนเรียบร้อยนะเดี๋ยวเสี่ยหวานไม่ได้เข้ากล้องแล้ววันนี้ <laughs> นะฮะต้องขอบคุณเสี่ยหวานนะคุณป้าแหวนด้วยครับนี่ควบคุมการผลิตล้อเราอยู่นะ ตอนนี้ เดี๋ยวเราไปดูของ แป๊ะหน่อยยังไงบ้างนี่ โปรแคปนะวันนี้ ก็ยังมีลูกอยู่นะ แต่ว่าก็จะจะฟื้นต้นรอเลยนะครับเรียกรากรอเลย เพราะว่าชุดนี้เหลือประมาณสิบกว่าวันเหมือนกันก็จะเก็บเกี่ยวหมดแล้ว เนี่ยครับยังมีลูกมีอะไรอยู่เยอะอยู่ ยี่สิบสามสิบลูกอยู่สิบยี่สิบลูกนะบางต้นนะ แต่เราก็จะเน้นปรับปรุงบำรุงดินรอเลยเพื่อไม่ให้ต้นโทรม นะครับ ฝั่งนั้น หว่านเสร็จแล้วนะครับเหลือ เหลือหนึ่งสองสามสามแถวนะครับกำลังหว่านอยู่ นะ อันนี้เขามาตั้งไว้ ต้นละประมาณสี่ห้ากิโลนะครับก็เอามาเขาเรียกว่ามาตั้งเรียงไว้เพื่อจะหว่าน สารปรับปรุงดินยิบซ้ำแท้จากธรรมชาติซานโฮโปรแคปนะครับ มีแคลเซียมกำมะถันแมกนีเซียมโบรอน นะ นี่ครับ เห็นไหม ของแท้ต้องระบุให้เรียบร้อยนะครับ ว่าในกระสอบมีอะไรบ้างครับไป ก็ยังมีลูกอยู่ทุกต้นนะ ก็เดี๋ยวให้น้องเขาใส่ไป เอฟ ซี นะครับ หว่านได้เลยให้ฟุ้งไป เดี๋ยวพี่เอาเนื้อมาให้ดู ครับก็เดี๋ยวให้ เอฟ ซี ดูเนื้อหน่อยอย่างนี้นะ กล้องเข้ามาใกล้ เนี่ยเนื้อเขาจะขาวๆฟูๆนะ เนี่ยแล้วก็เบาๆเนี่ยเวลาโรยก็เป็นอย่างนี้นะ นุ่มๆนะครับเหมือนเหมือนแป้งที่มันละเอียดละเอียดนะครับ เนี่ย นะ นะครับ ก็ค่อยๆโรยไป ไม่สวยไม่รู้ไปต้นนี้ เออ หารสามเรา หมุนไปไหน ครับ เอฟ ซี ก็วันนี้หว่านเรียบร้อยแล้วประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบต้น นะครับตอนนี้ลงโปรแคปไปก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้จะลงเป็นอินทรีย์ดำ นะครับก็ในเรื่องการปรับปรุงบำรุงดินช่วงเก็บเกี่ยวก่อนเก็บเกี่ยวได้หมด นะครับ ก็แปลงนี้ก็จะใช้แนวทางซานโฮโมเดลเต็มระบบอีกเช่นเคย รอติดตามนะครับว่าคลิปหน้าหว่านอินทรีย์ดำจะเป็นยังไงนะครับคลิปนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Kaset Solution และเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ